สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมีข้อหนึ่งที่จะมาบอกทุกคน ต้องรู้ไว้ก่อนก่อนที่จะเสียผู้ชายไป <laughs> โอเคไหม อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่ว่า ถ้าคุณฟังคลิปนี้คุณจะต้อง ไม่เสียผู้ชายไปตั้งแต่แรกๆ โอเคไหมอ่ะครูอลิซจะต้องเริ่มจากเกริ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางที ถ้าเกริ่นเนี่ยทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นอ่ะเวลาที่ผู้ชายมาจีบเรานะ แล้ว แรกๆเนี่ยเรายังไม่รู้เขาชอบเราไหมใช่ไหมมันก็ต้องมีช่วงเล่นตัวอ่าเพื่อที่จะ รู้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาเข้ามาจีบจริงๆ เขามีความพยายามจริงๆ อันนั้นเราจะสามารถเล่นตัวได้ เราอาจจะตอบน้อยหน่อย ไม่ทักก่อน ไม่ โทรหาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่แต่ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ไว้ก็คือว่า ถ้าผู้ชายเขาเริ่มเข้าหาก่อนแล้ว เริ่มส่งสัญญาณก่อนแล้วว่าเขาเนี่ยชอบคุณ เขาจีบคุณนะอ่า ข้อนี้คือคุณต้องอย่าเล่นตัวมากค่ะ คำว่าอย่าเล่นตัวมากหมายความว่า พอเรารู้แล้วแหละว่าผู้ชายเขามีใจ เขาพยายามทัก เขาพยายามที่จะโอเพนแบบ เปิดเวลาว่าง รอเรา รอให้เราทัก หรือว่ารอตอบแชท คือเขาจะแบบส่งสายตาหรือว่า เปิดสถานสัญญาณเรียกสัญญาณอะไรต่างๆ ที่แบบ เอ้ยทำไมสมมติเป็นสัญญาณออนไลน์อะไรแบบนี้หรือสัญญาณว่า เขา โพสต์ในโซเชียลมีเดียแสดงว่าตอนนี้เขาว่างอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นเอ่ออะไรบอกนิดนึงอะไรเงี้ย นั่นแหละคือ คุณรู้แล้วว่าเขาอาจจะจีบคุณนะอะไรอย่างนี้ก็ คราวนี้เราจะมาเข้าสู่ลำดับต่อไปคือเราอย่าไปเล่นตัวเยอะค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร มีเหตุผลค่ะ ฟังคุยดีๆนะคะ เพราะว่าโดย nature ของผู้ชายเนี่ย เขาอันนี้มันเป็นความลับเลยนะว่านิสัยลึกๆของผู้ชายส่วนใหญ่หลายๆคนคือเขากลัวการถูกปฏิเสธค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขากลัวการถูกปฏิเสธนะ เขาจะ เวลาที่เขาเข้าหาผู้หญิงเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงไม่มีการตอบสนองใดๆไม่มีสัญญาณตอบกลับว่าเอ้ย พอคุยได้อะลองเข้ามาคุยก่อนอะไรแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเสียฟอร์มแล้วเขาไม่อยากเจ็บปวดค่ะผู้ชายคือเขากลัวการถูกปฏิเสธเขากลัวการเจ็บปวดมากที่สุดกลัวความเจ็บปวดเนี่ย แล้วผู้หญิงที่เล่นตัวมากๆเนี่ย เหมือนเล่นเกมกับเขาใช่ไหมเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันซับซ้อนมากขนาดนี้อะสุดท้ายเนี่ยยังไงผู้หญิงก็อาจจะปฏิเสธฉันเนี่ยแหละเพราะว่าไม่มีสัญญาณใดๆตอบกลับมาเลยค่ะเขาบอกว่าเขาจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เสี่ยงเกินไป จีบไปก็อาจจะเหมือนลงทุนผิดหุ้นผิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออ อย่างเงี้ยเขาไปหาที่ใหม่ดีกว่าหาโอกาสดีๆใหม่ให้กับตัวเขาเองดีกว่านี่แหละค่ะคือเหตุผลนะคะว่า ช่วงที่เขามาจีบคุณเนี่ยแล้ว คุณรับรู้ได้ว่าเอ้ยเขาอยากคุยกับเราจริงๆเขาพยายามทักพยายามโทรพยายามส่งรูปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเริ่มรู้แล้วว่าอาจจะจีบคุณก็เล่นๆไว้แยบๆไปก็ได้อย่าเพิ่งเล่นตัวมากค่ะแต่ว่าการเล่นตัวแรกๆเนี่ยดีที่สุดแล้วดีดีแล้วค่ะสำหรับผู้หญิง อย่าเพิ่งไปเปิดมากอย่าเพิ่งไปแสดงความสนใจเขามากแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมีการที่ ทำเหมือนมีท่าทีว่าชอบเขาบ้างอ่าทั้งๆที่อ่ะขอดูก่อนนะแต่ว่าอ่ะทำท่าทีว่า ก็เดี๋ยวดูก่อนได้ไหมอะไรอย่างงี้ค่ะเราจะต้อง ส่งสัญญาณแบบนี้กลับไปเพราะว่าเล่นตัวมากไปผู้ชายหนีนะคะครูฤทธิ์บอกไว้เลยอ่า โอเค คราวนี้มีอะไรอีกอ่ะครูฤทธิ์จะแถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่า พอดีครูฤทธิ์ไปรู้ความลับผู้ชายมา <laughs> จริงๆมันมีหลายข้อแหละแต่ว่าเลือกเอามาพูดอธิบายทีละข้อทีละข้อไปโอเคนะ เขาบอกว่า ผู้ชายเนี่ย ไม่ชอบผู้หญิงเมคอัพอ่า เอาจริงๆแล้วจริงๆส่วนใหญ่ชอบนะ น้อยคนที่เวลาที่บอกว่าเอ้ยฉันชอบผู้หญิงธรรมชาติแน่ฉันชอบผู้หญิง ไม่ต้องแต่งอะไรมากเอาแต่คนนั้นต้องผิวดีจริงๆถูกปะคนนั้นต้อง หน้าแบบไม่น่าสดเราตกใจอะไรอย่างงี้ <laughs> อ่าอย่างนั้นน่ะเขาก็เลยชอบไง <laughs> เพราะว่ามันดูน่ารักจริงถ้าผู้หญิงที่ผิวดีอยู่แล้ว หน้าตาแบบไม่ต้องแต่งอะไรมากเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องแต่งก็สวยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าผู้หญิงหลายคนต้องพิจารณาตัวเองดีๆนิดนึงว่าเราต้องแต่งไหม <laughs> เรารอดไหมหน้าสดเรารอดไหมอ่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยปากคล้ำ ผิวไม่สม่ำเสมอผิวอาจจะมีดำด่างบ้างอ่าเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องนิดนึงค่ะต้องลง ครีม ตบ แป้งนิดนึงตบแป้งพับหรืออะไรก็ได้ค่ะที่แบบที่มันทำให้หน้าเราดูอ่ะเรียบขึ้นที่สำคัญคิ้วกับปากห้ามขาดโอเคไหมอ่า หนูหน้าธรรมชาติค่ะแต่ว่า ต้องมีคิ้ว <laughs> คิ้วนี่ไม่ได้เลยนะทุกคนแบบว่า ตื่นนอนต้อง ระวังนิดนึง <laughs> โอ้ยใครมีคิ้วอยู่แล้วโชคดีมากค่ะ <laughs> ไม่มีก็บางคนเขาก็ไปทำสักไปอะไรของเขาอะเนาะเออแต่ว่า คิ้วนี่คือเป็นแบบสำคัญดึงดึงให้ใบหน้าเราดูเด่นนะลิปสำคัญเหมือนกันค่ะก็พยายามแบบอย่าให้ปากคล้ำใครปากคล้ำนี่ต้องทาลิปต้องทาลิปนิดนึงนะ ครูลิปเนี่ยจริงๆปากคล้ำเพราะว่าเด็กๆแพ้ยา เวลาผู้ชายมา <laughs> กลางคืนต้องทาลิปลิปมันที่มีสีค่ะไม่งั้นแบบไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าปากคล้ำอ่ะมันเรารู้ไงว่าเราไม่น่าจะรอดอ่ะเราก็ต้องนิดนึงก่อนนอนทานิดนึง ตื่นมาอ่ะอยู่ใกล้ๆทานิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะอืมเราต้องรู้ตัวเราเองโอเคไหมไม่ใช่แบบคุยเลยค่ะคือทำไมก็หนูเป็นธรรมชาติเนี่ยหนูเป็นธรรมชาติที่สุดเลยเออแต่ว่า ธรรมชาติได้ลูกท่านลูกหน้าสวยถ้าลูก ปากไม่คล้ำถ้าลูกแบบคิ้วเข้มอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเลยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะอ่ะแต่ว่าถ้า ธรรมชาติเราไม่รอด <laughs> เราต้องเสริมนิดนึงโอเคไหมอ่านี่แหละค่ะความลับคือผู้ชายไม่ได้ไม่ชอบผู้หญิงเมคอัพนะ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ดูดีต้องบอกงี้ค่ะ คุณไม่เมคอัพแต่คุณดูดีรอดแต่ถ้าคุณ ไม่เมคอัพแล้วดูไม่ดี เติมนิดนึง <laughs> โอเคค่ะแต่ถ้าออกไปเที่ยวกับเขานี่จัดเต็ม จัดเต็มสวยได้เลยโอเคค่ะผู้ชายชอบผู้หญิงสวยนะคะจริง <laughs> วันนี้ครูลีต้องไปก่อนนะคะเดี๋ยวมีช่วงขายอะ สวัสดีค่ะ <laughs> ช่วงขายมันไม่ขายแต่ก็คือขาย <laughs> แดดแรงอะหน้าดำแต่ถ้าเจอหน้าเธอจังอะหน้าแดงแสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าสายตาเธอที่แยงใจแต่ยังไงก็ต้องใช้ครีมกันแดด <laughs> หน้าหนาวแดดแรงแบบนี้ต้องตัวนี้เลยซีรั่มกันแดด เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า จากลิเซร่าตัวต่อไปครีมคอลลาเจนไม่ต้องลุ้นให้หน้าสวยคิดว่าก็น่าจะสวย <laughs> ครีมคอลลาเจนหน้าใส จากลิเซร่าตัวสุดท้ายอยากให้หน้าฉ่ำๆแบบผีไม่อำตอนกลางคืนตื่นมาผิวฟื้นย้อนคืนความอ่อนเยาว์ต้องตัวนี้เลยซีรั่มอิ่มน้ำ double hya จากลิเซร่า